แล้วพิมพิไลแบกของลงแล้วทุกคน
รถมาได้ปะ
พิมพิไลแบกของลงเรียบร้อย ก็จะช่วยพิมพิไลเอาข้าวเอาของลงก่อนนะคะทุกคน
เอาไหมอ่ะ
เดี๋ยวน้ำมันหนาว อาจจะดูวิธีทำงานของพิมพิไล ต่อไปคือการตั้งเวทีค่ะทุกคน เอาละ หยุดไปหลายวัน จะประกอบฉากได้สำเร็จไหม โอ้ หันดากมาใส่กล้องแด้ มั่นใจอะ อันดับแรกก็วาง เวทีเราจะมีสามขั้นตอนนะคะ อันดับแรกวางฐานก่อน ยกขึ้นมาเลย
มันจะหายไปใส่หมด คัดก่อนนะ
ขั้นตอนการประกอบฉาก เวลาผ่านไปพิมพิไลยังประกอบฉากไม่ได้ค่ะ
อะไรอีก อย่ามั่ว
หมุนหมุนค่ะ หมุนหมุนหมุน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน พิมพิไลต้องทำด้วยความอ่อนนุ่มและนุ่มนวลค่ะ